ภารกิจวันนี้นะครับ ตัดหญ้าที่สวนเปรงนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เราจะตัดไปได้เยอะขนาดนี้นะครับ วันนี้มา พอเอาหญ้าออกนะครับ มาดูต้นมะริดของเรานะครับ เจริญเติบโตได้ดีทีเดียวนะครับ มีหญ้าขึ้นรกเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยบังต้นไม้ของเราได้นะครับ พอเอาหญ้าออกแล้วนะครับ ต้นไม้งามทีเดียว นี่นะครับ มาดูต้นมะริดนะครับ ที่เราปลูกไว้ สิบต้นนะครับ เจริญงอกงามดีทุกต้นเลยนะครับ ถึงแม้หญ้าจะปกคลุมหน่อยนะครับ แต่พอสางเอาหญ้าออกแล้วนะครับ ก็พบว่ามะริดเรา เจริญเติบโตงอกงามดีทีเดียวนะครับ ต้นนี้ใบจะออกปุๆหน่อยนะครับ แต่ว่า โดยรวมของต้นแล้วก็ยังเขียว ดีอยู่เลยนะครับ แข็งแรงดี ต้นนี้หญ้ายังคลุมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเคียวเกี่ยวออก นี่นะครับ ก่อนตัดทุกต้นจะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ แต่พอหญ้าออกแล้วก็ ทุกต้นเขียวงามดีนะครับ มะลิที่สวนเปรงของเรานะครับ